ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดเตรียมพื้นที่พักค้างสำหรับผู้ปกครองที่เดินทางมาร่วมพิธีตัดปล่อยผมและปลงผม พิธีขอขมา รวมทั้งพิธีบรรพชา และพิธีอุปสมบทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มหารัตนวิหารคตหนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คณะผู้ปกครองได้เข้าพัก ซึ่งมีทั้งที่พักชายและที่พักหญิง ห้องน้ำ และจุดบริการอาหาร โดยสามารถลงทะเบียนได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สาม เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ครับ
จุดพักค้างวิหารโคตรคอหนึ่งค่ะของเราก็จะเปิดบริการสำหรับผู้ปกครองนะคะหรือว่าผู้มีบุญที่มาร่วมกิจกรรมงานบวชในครั้งนี้นะคะสำหรับการพักค้างก็จะเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นนะคะจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะก็สามารถมาลงทะเบียนได้ณวิหารโคตรคอหนึ่งนะคะซึ่งเราก็จะบริการมุ้งยักษ์สำหรับ การพักค้างในที่วิหารคดนี้นะคะแล้วก็มีเสื่อนอนให้ค่ะสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมมาค่ะก็จะมี ทักทุกท่านก็ให้เตรียมหมอนผ้าห่มสัมภาระส่วนตัวนะคะเสื้อผ้าสบู่ยาสีฟันของใช้ส่วนตัวของเราหรือว่ายาประจำตัวที่เราต้องทานประจำอยู่อยู่ก็อย่าลืมเตรียมมาด้วยนะคะส่วนการเดินทางมาค่ะก็อย่าลืมใส่แมสนะคะช่วงนี้โควิดนะคะเราก็ต้องมีมาตรการนี้ด้วยนะคะก็ให้ใส่แมสมาด้วยทุกครั้งพอมาลงทะเบียนค่ะขั้นตอนการลงทะเบียนของเราก็ง่ายนิดเดียวนะคะก็มาถึงก็ล้างแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ ล้างแอลกอฮอล์เสร็จก็มาตรวจวัดอุณหภูมิค่ะแล้วก็ลงทะเบียนเข้าที่พักค่ะแค่นี้ก็สามารถเข้าพักค้างได้เรียบร้อยค่ะก็ให้ทุกคนได้หลับในอู่ทะเลบุญได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะอยู่ที่นี่ก็อยู่เหมือนที่อยู่ที่บ้านของเราค่ะจุดบริการพักค้างวิหารคดคอหนึ่งก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะส่วนที่พักของเราค่ะมาลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะเราก็จะมีพามีเจ้าหน้าที่พี่ๆจุดบริการพักค้างค่ะพาเข้าพื้นที่ค่ะโดยที่พักก็จะมีแยกชายหญิงนะคะฝั่งสีน้ำเงินค่ะก็จะเป็นสำหรับที่พักชายค่ะฝั่งป้ายสีชมพูค่ะก็จะเป็นสำหรับที่พักหญิงนะคะซึ่งจะแบ่งชัดเจนสำหรับห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็อยู่ใกล้นิดเดียวเองค่ะอยู่ด้านหน้าที่พักของเราค่ะก็จะแยกห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงอย่างชัดเจนค่ะมีห้องอาบน้ำห้องสุขามีบริการเพียงพอค่ะใช้เสร็จก็เช็ดให้แห้งให้สะอาดค่ะเหมือนกับผู้ที่มาใช้ต่อจากเราค่ะเป็นผู้ที่มาใช้คนแรกเลยค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับที่ท่านไม่สะดวกมาในเวลาที่เราเปิดลงทะเบียนนะคะหลังจากสี่ทุ่มครึ่งขึ้นไปนะคะถ้าเราอยากมาพักค้างค่ะก็สามารถมาเข้าพักค้างได้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่สแตนบายรออยู่นะคะหรือว่าจะโทร มาจองล่วงหน้าก่อนนะคะ ตามเบอร์ที่จะให้ไว้นี้นะคะ ก็สามารถโทรมาแจ้งก่อนเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เปิดจุดบริการพักค้างรอสำหรับท่านที่ไม่สะดวกมาในช่วงเวลาที่เราเปิดรับลงทะเบียนนะคะ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะบริการอาหารนะคะ เมื่อมาพักค้างที่คอหนึ่งแล้วนะคะ ในอาหารเช้าเพลนะคะ เราก็จะมีเปิดจุดบริการอยู่ที่วิหารคดคอสามสิบนะคะ ก็สามารถเดินไปรับประทานอาหารที่นั่นได้เลยนะคะ สำหรับขั้นตอนการคืนอุปกรณ์นะคะ ก็ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ตื่นเช้ามาค่ะ แล้วก็นำเสื่อที่เราได้รับไปเมื่อคืนนี้นะคะ นำมาที่จุดอำนวยกองอำนวยการของเรานะคะ ก็จะมีจุดบริการเช็ดเสื่อค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเตรียมผ้าหมาดนะคะ สำหรับเช็ดเสื่อค่ะ เราก็จะช่วยกันรับปูนเช็ดเสื่อให้สะอาดค่ะ เหมือนกับว่าคนที่มาใช้ต่อจากเราค่ะ เป็นคนแรกเสมอ เป็นคนแรกนะคะ ที่ได้ใช้เสื่อผืนนั้นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนพักค้างวิหารคดคอหนึ่งค่ะ